ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป Random Mini นะคะ ความรู้สึกที่วันนี้เขามีต่อคุณนะคะ เขารู้สึกแบบไหน คลิปนี้เป็นการไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป เขามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยาวนาน แล้วมันมีการทำให้เสียอกเสียใจกันเกิดขึ้น เขาอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้ แต่ว่ามันมีการเสียใจไปแล้วนะคะทั้งที่จริงๆเขาอยากให้คุณเนี่ยมีความสุข อยากให้คุณได้รับพลังงานแห่งความสุข เขาแอบชอบแอบรักคุณนะคะ แล้วก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้คุณมากๆ ใจจริงอ่ะมองไปถึงขั้นที่จะสร้างอนาคตด้วยกันนะ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันจบแล้ว นั่นแปลว่าคุณเองเนี่ยอาจจะมีความสุขกับตัวเองแล้ว โฟกัสที่ตัวเองนะคะ แล้วความสัมพันธ์นี่ก็ห่างไกลพอสมควร เขาเองก็เลยรู้สึกว่าจริงๆเขาควรจะชัดเจนก่อนหน้านี้เนาะ เศร้าแล้วก็เสียดายค่ะ เป็นความรู้สึกที่เสียดายที่ไม่ชัดเจน เสียดายที่ไม่แสดงออก เสียดายที่ไม่ทำอะไรให้ดี ซึ่งเขาก็มีความคาดหวังว่าถ้าวันหนึ่งได้กลับมาเจอกันอีกสักครั้งหนึ่ง หรือเขามีโอกาสอีกสักครั้งอะค่ะ เขาจะไม่นิ่งแบบที่เคยเป็น แต่เขายังมีความมั่นคงให้คุณอยู่นะ เขาคาดหวังว่าคุณเองก็คงจะยังมีความรักให้เขา หรือเขาคิดว่าในบรรดาคนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เขาเองเนี่ยไม่อยากให้คุณ เขาก็ยังคาดหวังว่าคุณจะไม่สนใจใคร ยังให้เขาอยู่ในใจอยู่แบบนั้น ถ้าเขามีโอกาสเนี่ย เขาจะมาง้อนะคะ แล้วก็มาขอเริ่มต้นกับคุณใหม่ เพราะว่าเขาก็ชอบและมีใจให้คุณมากพอสมควร แล้วก็รู้สึกเสียดายมากๆนะคะ นี่คือความรู้สึกของเขาณตอนนี้นะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทางช่องคิวดวงส่วนตัวนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ ตอนนี้นะคะ โปรแชทนะคะ วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วเนาะ 5 คำถาม 99 บาทนะคะ ใครสนใจทักมาจองคิวได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย